ลอยลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป
เนี่ยมาตั้ง
ตัวฉันเป็นเบากระดาษบินมาสูงจนเลยลำบาก
ตั้งให้เจกินเหมือนกันว่าชื่อเจ แล้วผักขมกะหรี่
เริ่มจะหนาวหัวใจ
อันนี้ผักขมกะหรี่
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจงลอยล่องไป
มันก็คือนะ ก็คือเนี่ยก็ เย็นกินแกเขาว่าแซ่บนะเนี่ยทำโมกินเลย
ตอนนี้ดูไม่มีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจบ
กับข้าววันนี้ลูกทำโมกับอะไร
ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ยอมให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันคงทนไม่ได้
ฮะ
ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไร
อะไรข้าว
ปล่อยไปตามหัวใจทั้ง
กับข้าวกับข้าวจานใหญ่เลย
ยังไม่หมดเลย
ทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตา
มากินข้าวด้วยกันนะครับข้าวเย็น
ย อืม ว่าตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมาตาย ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ยอมให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันคงทนไม่ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นแค่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด
หมดแล้ว
ฉันก็ตกลงมาตาย
โอ้ยไปเอามา ฮะเอาไปนู้นเลยเจ๊จะไม่ให้เขากินฉันอิ่มแล้ว แล้วมาแต่งสั่ง เออให้กันกินหน่อยเดียวแค่นั้นแหละ
เออ พอเริ่มอิ่มก็แตกละ ไม่รับผิดชอบจ้า
ถ้าไม่นั่นแกแกะเอาไปบ้านถ้าไม่กินอะไรให้เดียวมัน
กินอยู่นี่แหละจะเอาอะไรค่อยสั่งไป
เอาไปให้เขาตีให้เขาตี
งงเนาะ
นั่นแหละ
คนนี้ไม่ไม่ห่อ
เอามาเอามาทางนี้เนาะบอกอิ่มแล้ว ค่อยๆกินนะเป็นอันนี้นะ แต่ปิดแล้วกินข้าวแซ่บเลย ปิดประทัดแล้วเถอะ ปิดเลย
ส้มตำนะจ๊ะ
พักคู่กัน
ส้มตำ
อิ่มค่อยค่อยๆอิ่มพักคู่กันไป มื้อนี้ก็มื้อเขาบอกนะ มื้อนี้ก็แค่
หรอ
ค่อยๆกินจ้ะต้องรีบ
รีบ
เราเองไม่ชอบ
อ่ะออกไปรอข้างนอกกันกินละเจ๊ แค่แค่แค่
นั่งอยู่หลังบ้าน
คนเดียว มันต้องไงก็หมาว่ามันเนี่ย ห่วงใจมันเราจะรู้มันก็ให้โทรมันขึ้นมาจะโทรก็ติดนะ
มองไกลนะ มองไกลมองลูก
ว่ากูเกิดมากูก็ไม่เคยกินปู แล้วก็
อะไรอะ
ฮะ
ปู
เนี่ย
ปูหากินนะกินยาก
ไม่เพราะตัดพักเลยไอ้ปูเนี่ย
แต่ความชอบแล้วปู
เราไม่ชอบจังว่าอาหารทะเลอ่ะ
กินยาก
กูก็ไม่เคยรู้
เชื่อหนู
แต่เราเกิดเราก็เบื่อแหละ
แต่กินข้าวผัดไข่ด้วยเนี่ย
แบบแบบกินตั้งแต่เด็กเลยเบื่อ
อันนี้เอาไปไว้ทางขวาขวาใครขวามัน
เราค่อยอยู่ อยู่ทะเลอ่ะ
ต่อไปอ่ะ ไม่ถนัดทะเล
เราก็เบื่อ
ขวาใครขวามันแก้วน้ำ
หรือว่าแต่ก่อนคนกินสลัดกินแต่หมูอะก็มันกิน
ต่อด้วย
เดี๋ยวแก้วแต่แล้วคงทางซ้ายนะ
ของกูต้องแข่งน้อยอ่ะ
หมดไหมคะ
เริ่มละเริ่มแย่งกัน
เริ่มจะรักกันนะ
เริ่มเริ่มจะรักกันแล้วเริ่มจะบอกอันตัวเองกินสิตอนแรกก็แย่งกันกินเลยใช่ไหม
โมโหหิว
โอ้โหหิวพี่บอกแล้วค่อยๆสั่งหมดแล้วค่อยสั่ง
เอาแกงคั่วหอยขมเนาะ
ใส่เห็ดเผาะไหมคะ
เออใส่ก็ได้เนาะใส่ถุงนึงกลับบ้านแล้วอะไรอีก
ได้ค่ะกลับบ้าน
แล้วขนมหวานนี่
ไม่มีเลย เขาไม่มาส่ง
ของหวานไม่มีหรอกครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย ไม่มีอะไรสักอย่างไม่มาส่งตั้งแต่ส่งหลังสงกรานต์มาเงียบเลยบอกบนส่งป่วย
แล้วแล้วแล้วพี่มีกล้วยไหมครับ
เอ๊ะบอกของหวานไม่มี
ไม่ใช่กล้วยกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไรเนี่ย
ไม่มีครับ
หรอ
ไม่มี
แกงคั่วให้ขมทำอะไรดีคะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมฉู่ฉี่ ซี่โครงหมักไวน์ทอด ทอดมัน
แต่สั่งสั่งอะไรให้จ่าเลยเด้อ
จับนอกตักแล้ว
เอาเอาทอดมัน ถุงนึง
ทอดมันปลากายหนึ่งแกงคั่วหนึ่ง
แกงคั่ว
แกงคั่วหอยขม
อ่าทอดมันปลากายสองแกงคั่วหอยขมหนึ่ง
ได้ค่ะ
จะตักยังไงล่ะ
แยกถุงนะคนละถุงละถุง
อะไร นี่เหรอ
ทอดมันไปให้ลุงหน้าแล้วก็ ให้จ๋าไม่มีฟันแล้วเดียวก็แกงคั่วหอยขม โอเคเนาะจิ๊กโอ
ใช่ไหม
พอเลย
เคไหม พอไหมอะไรเพิ่มไหม
แล้ว
นี่แหละ
ไอ้
พอแล้ว
เขาก็งงกันคนแค่จะตักอย่างละสองชุดอะ ใช่ไหม
เขางงตั้งแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาสั่งก็ได้จ้าตั้งแต่รอบนั้นละ
ฮะ
ตั้งแต่รอบแล้วพระพระพระอาจารย์
การเฮ็ดสั่งหลายเด้อ
เออเดี๋ยวหมดแล้วค่อยสั่งใหม่ก็ได้จ้า
มากินข้าวชมบรรยากาศกันนะครับ
กุ้งยังดีนะเนี่ยไม่ใช่ตีนอะไรนะฉันจับมาไว้จะไม่กิน กุ้งหมูเนี่ย
โอ้
ใครจะกินอ่ะ
ร้อนจี่เลยว่ะ
บอกไว้ค่อยกินนะเดี๋ยว
ลวกปากนะ
ลวกปากเนี่ยอันเนี้ย
ก็เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ให้มันเย็นก่อน
เดี๋ยวตักไม้ป้ากินสักหน่อย
เก็บไว้ให้
เละๆเอออันเละๆนะตักมา
เออเละเอเละ เอาเยอะปะ
เออตักพื้นๆน่ะนะอะไรกินไม่มีอะไรนะทะเลอ่ะ พอเดี๋ยวเอามาเยอะแค่นั้นแหละ
ว่าแล้ว
พอพอ
อะไร
ผักส้มตำลืม
ว่าจะอะไรวะ
เออ จะสิงส้มตำของ
แตงน้องมันไอ้มีแต่นี้อะไรวะ
อร่อยไหมพริกแซ่บไหม
จับไม่เผ็ดมากด้วย
พอพออย่าแม่ไปเอามาก่อนเจอส้มตำ
อืม กระตุ้นน้ำลาย
อืม เพราะว่าถ้าเรากินอย่างอื่นอิ่มแล้วส้มตำมันจะไม่อร่อย
แล้วเป็นก็แง่งงึ้งหมดละ
ออเดอร์อาหาร
เข้าไอ้นี่เลยออกมา
วันนั้นให้แม่ทำ
ก็สั่งของกุ้งทอดเฉยๆดิ
ข้าวไม่หวานเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
อะไรอ่ะสั่งกุ้งชุบแป้งทอดเฉย
ห่อหมกอ่ะ
เราจะกลับบ้านได้บอกว่า
ๆเด้อ
จะกินเบียร์
มันจะกินเบียร์
เขาเขาห้ามขับอะ
คนขับคนรับรอง
แดงงม
แดงเลย standby นะ
ขาขับไงไม่ให้ขับ
ขอกินเบียร์คนแล้วไม่นั่ง
แป๊บกินให้หมดแป๊บ
งม
กินผักอิ่มแล้วป้าไม่เอาแล้วนะไม่สู้แล้วนะผัก
อากาศต่อเลยน้ำ
ลูกเดี๋ยวออกล้างมือ ดื้อ
จะเป่าสาวแล้ว
ก็โตท่อแอลมันนะ
เป่า
กับผู้สาวมันนะ
เออ พ่อแม่สูงเนี่ย
ท่อแอลมันแหละ
ตา สูงอ่ะ
แฟนใครอ่ะ
กลับบ้านไปเลย
แค่แค่เมียกูบอกว่ามึงแย่งเมียกูเปล่าครั้งแรกอ่ะ
แล้วลูกใคร ใครสูงแบบนี้แหละ
นะ
ลูกตาดำใครเนี่ย ทีวีบัวทีวีบัวหลวง
บ้านที่ไหนกับเอง
สามแยก
ดักน้ำไหม
เออแล้วตอนเราอยู่วัดเองอยู่ที่โคตรหนาว
แล้วก็ไปเสิร์ฟดูเลย
ติดลบยี่สิบองศาก่อนนั้นหน้าหนาวเลย เล่นเจ็ตสกีอะ แถวแถวแคนาดา
ตอบไปแกง
ผัดพริกแล้วตอน
อ่ะเอาเลย จะแบ่งข้าวผัดไอ้แตงขอหน่อยนึงอ่ะหน่อยเดียวเด้อ
นั่นแหละตอนนั้นแหละ
เออหน่อยเดียวจริง
ไปไหม
แล้วกุ้งไปแล้วเหรอวะ
หมดแล้วข้าวผัดไอ้แตงนั่นน่ะ
อ่ามีแล้วเจอแล้วกินนะ
แม่
เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
มันแซ่บ
เอาอะไรนะ
แล้วบอก
เดี๋ยวค่อยตัด
เดี๋ยวบอกเขาจะ
ไปกินเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ไปแพ้วกันหรือยังไปรอรถกับยายแดงกันไปไปแพ้วกัน
หาที่นอนหน่อยแล้วเดียวอ่ะ
ถ้ายายจ๋ามาด้วยก็หนาวเลย
ไป ยืมมาให้จ๋า
ในหนังนั้นเนาะ
ไว้ เอาไปบอกอ่ะ แกไม่สั่งเหรอ
ลืมลืมลืม ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
เอ้าปูกันกันรู้
หนามันแข็ง
อันนี้เขาก็อร่อยนะเนี่ย
แล้วจะกินข้าวไข่แดงก่อนไหม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ผัดกะหรี่ทะเล
อะไรคือ เออผัดผงกะหรี่ ไม่เหม็นเท่าไหร่
ปูทะเล
เราปูนี่เนื้อไม่แน่นปูทะเล
กว่าจะมาถึงแค่แล้วใช่
วันที่แล้วยังกินยำดีบัวลอย
ไม่มี
วันที่แล้วอ่ะ
ไม่มีไม่มี
แบด แบดพอแล้วเหลือสุดมาก
อันนั้นน่ะไม่นั่นแล้วอะไร
เอาไปก่อนนะ อะไรวะ อ๋อเออแค่นั้นแหละ
ปูกินเข้าไปผักปุยเนาะ
โอ้ยหนาวปิดแอร์ไหมแป๊บ แอร์มันตกอยู่หน้าฉันเลย
อ้าวปกติแอร์ขี้ร้อนไง
เออ เอาข้าวมีนะใครจะเอาข้าวใครจะรับประทานข้าว ต่อไปจะให้เฮสั่งอาหารน่ะ มันต้องขยันก็ยอมกินให้หมดเลย
อะไรหนูสั่งเนี่ย
เปิดเบียร์เพิ่มไหมคะ
ไม่เอา
เบาแต่แอร์เนาะ
เบาอีกใช่ไหม
เออนั่นเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
โอ้โห
เออแอร์เย็นจัง
เราอยากแอร์
ใหญ่
ยี่สิบแปดพอ
พอครับ เปิดแอร์หนึ่งเปิดเบียร์เลยครับ
ครับผม
เปิดเบียร์
แต่ไม่แค่แค่รอ
ไปโอเคไหม
มือจะเต็มอยู่แล้วอ่ะ
แอร์เข้าเลย
นะเนี่ย
ข้าวมันเสียข้าวไหมใครจะเอาข้าว
แต่ไม่ให้มันดังไปไง
เต้นได้ทุกแบบข้าว สวย
หนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดวันมารับงานไปแล้วห้าสิบสาม
ไป
วันหนึ่งต้องกี่อันนะ
ทำงานทุกวันทุกวันทุกวัน
วันละสองอัน
เดี๋ยวลำไยก็จะมาบ้านเรา
เออ
วันที่แปดธันวา
หมา
ตอนนั้นเขาโดนตีเนี่ยมันวะ ใส่สั้นแล้วตอนนี้ประยุทธ์ว่าไหน
ว่าให้ใส่สั้น
แล้วตอนนี้เขาว่าอะไร ว่าใจแล้วเลยพูดอะไร แต่ได้เยอะ
เป็นอะไรเตอร์
เดี๋ยวให้ย่ำให้นี้ก็
เออ แล้วเนี่ยมันเป็นตั้งนะ
เต้นเพลงอะไรได้
แล้วไม่มันได้เสริมจมูกเนี่ยอย่างเงี้ย
บอก
เนาะ ไหนนะแซ่บ
มันไม่เปิดจมูกล็อกพวกนะ
ขออนุญาตเติมเบียร์
อ่าแม่แหละแซ่บ
ของอร่อยหมดแล้วไม่รู้กินอะไรแล้ว
เดี๋ยวไปพูดเลย สลัดอร่อยเนอะแต่ว่ากุ้งมันตัวเล็ก
บอกเอาเบียร์ไหม กินให้หมดเลยจะได้ของ
พอละ
ฮะ
พอละ
เอาไม่เอานะ
กินแค่นี้พอ
อะไรอะ
เอาอีกแก้วใช่ไหม
เอาอะไรลูก อ๋อ
แม่แม่อย่าพูดเยอะ
ลืมแล้วเหรอกับหลานพระอาจารย์
เออลืมได้ไง
ลืมเลย
แล้วเหรอ
กับหลานเลยนะ
ไปอยู่นะ
อะไรนะ
กับหลานอาจารย์อะ
อะไรนะ
กับหลานอาจารย์
หลานพระอาจารย์น่ะ
ไม่ได้ชวนพี่ใครมากินเบียร์ด้วยกัน
เออ
แม่พูดอะไร
ไม่โทรเลยโทรไปดิ
อยากรู้ไหมแม่พูดอะไรอ่ะก็ที่มึงเมาแล้วเยี่ยวแตกในห้องน้ำอ่ะ
เออ
นั่นแหละหมายความว่างั้น
นะ
เหมือนไอ้เคอะที่กินอะไรนะเหล้าปั่นอะ
กรอกลงยูทูบอายเขา
เอา
เราลืมเลยอันนี้ต้องเอาออกแล้วเนี่ย อายเขาเขารู้เลยว่า
รู้จักแคปคัทปะแคปคัทอ่ะ
แกปิดเหรอ
เออ
แล้วก็แล้ว
อะไรนะ
ทำไมไม่เบา
พี่เบายี่สิบแปดเราก็ยังไม่หาย
หนาวจริง
มะนาว
หนาวแข็งไหม
หนูเบาเยอะแล้วนะพี่กิ๊ฟ
ถ้าเรากินน้ำแข็งเนี่ยมั้ง เขาบอกอีหาเลยอุตส่าห์จองห้องแอร์ไว้มึงหนาว
จองห้องแอร์จะปิดเอง
เออเอาไปเปิดดิ
แอร์มันล็อกไว้อยู่ตรงที่หนูอย่างเดียวเลยอ่ะมันจ่ายไม่ได้อ่ะ
เอาไปเปิดแต่ก็ไปนั่งมุก
เออหลิมนี่ก็มี มึงรู้เห็นเขาคนสังคมกว้างสังคมใหญ่อะ
แค่นี้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องลูกกอกคับผมขอบคุณครับ
ครับผม
กด subscribe นะ สับ